สวัสดีชาว eFootball ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Boom Channel วันนี้อยู่กับรายการจารย์บูมZoomนักเตะนะครับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะโอ้โหวันนี้เนี่ยก็เอานักเตะเรียกว่าเป็นนักเตะญี่ปุ่นนะทุกคนเชื่อไหมว่าคือแบบหลายๆคนที่พูดมาเนี่ยนะครับบอกปากต่อปากกันมานะว่านักเตะสัญชาติญี่ปุ่นเนี่ยแม่งมันจะมีพลังแฝงอยู่นะครับ <laughs> ซึ่งเป็นนักเตะที่เริ่มจะดังขึ้นมานะครับนะกับคนนี้เลยครับ ฮาตาเตะโอ้ยยินชื่อแล้วหิวข้าวอันนั้นมันฮาตาเตะก็ฮาตาเตะอะไรวะ <laughs> เอาละครับผมเรโอฮาตาเตะนะครับผมเป็นนักเตะชาวญี่ปุ่นตอนนี้เป็นกองกลางอยู่ที่เซลติกนะครับผมเซลติกเนี่ยซื้อมาจากคาวาซากิฟอนทาเร่ในลีก J1 นะครับ J ลีก ก็ลีกญี่ปุ่นนะทีมเก่าทีมชนะทิพย์ตอนเนี้ยนะครับก็คือเซลติกเนี่ยไปซื้อมานะฮะซึ่งฤดูกาลนี้เขาก็ได้โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผมก็ซึ่งรวมๆแล้วฤดูกาลนี้เนี่ยนะฮะก็คือเล่นไปทั้งหมด 41 แมตช์นะครับยิงไป 8 แอสซิสต์ 8 นะครับผมก็ต้องบอกว่าโดดเด่นขึ้นมานะครับผมในเรื่องของอะไรต่างๆนะฮะเอามาดูกันบ้างครับฮาตาเตะนะครับผมสูง 172 นะครับอายุ 25 ปีถนัดเท้าขวานะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวที่มาในแพ็คนะครับ End Season MVP นะครับต้องบอกเลยว่าแลกเอาแค่ 3 ดาวเท่านั้นเองนะครับผมโอ้โหแล้วก็ดูดิมาในสไตล์ Hole Player นะฮะ AI Playing Style นี่คือมี Speeding Bullet Incisive Run Long Ranger โอ้โหยัดลูกโคตรครบ แล้วไปดู skill ดิฮะแหมมี Double Touch นี่ใช้อ่ะ มี Long Range Curler ปั่นโกงอ่ะปั่นดีอ่ะ Long Range Shooting อย่างงี้ One Touch Pass งี้ Toe Passing อย่างงี้โอ้ทั้งจ่ายทั้งยิงครบเครื่องมากนะสำหรับเลโอฮาตาเตะจะโหดไม่โหดเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันในเกมแล้วกันนะฮะจัดไปครับเรโอฮาตาเตะครับผมจานบูมซุ่มนักเตะ
A few moments later.
Well, it is a game which in the grand scheme of things may not have too much riding on it, but it is equally clear and very there is
เร โอฮาตาเตะครับผม คือ ด้วยความ 3 ดาวนะเราอย่าไปหวังอะไรกับมันมากเลยนะครับ
much pride around it. Chants are filling our ears, proud renditions of hymns and songs.
แต่ก็ต้องรอ ดูนะว่า เป็นยังไงมันจะตาม
It is the perfect soundtrack.
stat หรือเปล่า นะฮะโอ้โหแล้วโดนเตะไอ้
Van Basten has picked up the free kick.
เหี้ยเอ้ย
Well, that looks like a final warning.
โอ้เริ่มเกมมาก็แบบ ว่าสอย ฟานบาเทนล่วงเป็นขี้เลย
Still no card.
โอ้ เอาแหลกนะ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  จ่ายให้ใครได้ปะเนี่ย จ่ายตัวนี้มา นี่มา เอาแล้วกดปุ่มส่งไม่โดนนะโถ่เอ้ยเ กโตนารี่
Jim, which player is best equipped for this game?
ฮาตาเตะ
Well, Peter, over the years, I've seen some great defensive leaders, and
ฮาตาเตะดึงมาโอ้โหเจอลูเบนดีอาร์
this guy, Ruben Dias, lives up to all of that, especially the way he just dictates where he wants his teammates to be
นี่มาครับ กระโบ โอ้โห อุ้ยแต่ว่าฝั่งนู้นแม่งรับ
positioned.
แบบเต็ม
Just always seems to have that picture.
พิกัดอะรับสองขีดอะ
And when it comes to passing, he pretty much just leaves that to everyone else.
เฮ้ยฮาตาเตะ ขอป่ะ
Yeah, I'm inclined to agree.
ปัน เดี๋ยวได้ลองเดี๋ยวได้ลองเดี๋ยวได้ลองเดี๋ยวรู้จัก
Kane. And it's Salah.
เดี๋ยวรู้จักเลโอฮาตาเตะตอนนี้กูต้องรู้จักเดอะบอยก่อนกระแทกสวย เปล่าดี
Chonburi have a free kick.
โชเดอร์ชาร์เจอร์ไปก่อน ไม่งั้นนี่คือน่าจะหลุดถึงประตูแน่นอนนะครับผม แล้ววิ่งมาสับลูกนี้ติด กำแพง
The ball is loose and the chase is on.
เอา ฟานบาเทนให้มา
Robertson.
ไปที่นี่มา นี่มาจ่ายไป
Neymar going face to face with his great rival,
ที่เบลลิงแฮม สวยครับซาร่าเอาข้างหน้ามีฮาตาเตะฮา
Mohamed Salah.
ตาเตะจับขวาอยู่นี่ยิงเข้าไปเลยครับผมโอ้โห
Sharp little ball.
เรโอฮาตาเตะครับผม โอ้ยการหาช่องโคตรดีดู ดิ
Finish in the end. What do you think, Jim?
คือยืนตำแหน่งดีจัดอะ
Well, that defence is perplexed by the fact they've allowed him the space.
เฮ้ย เนี่ ยไม่ธรรมดาเนี่ย วิ3ดาวนะบอกไว้ก่อน นะ
So, a breakthrough already.
3ดาวนะ
And he's picked it up out wide.
สวย ซาร่าครับโอ้จ่าย ติดเคน
Mohamed Salah.
แทงมาเอ้ยอย่า นะอย่านะโอเค
Robertson makes the interception.
มาที่ฮาตาเตะ
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then.
ฮาตาเตะจะ ลากดูสามคน ไม่ไหวสิลูก
A couple of his teammates were
เราให้มาตรงนี้ตรง กลางเฮลี่เคน เฮลี่เคนเคนยิงโอ้ย
very annoyed.
Shapes to shoot!
ไอ้เหี้ยไดอีกแล้ว
That is remarkable!
ไอ้เหี้ยไดมันเป็นไรอ่ะโอ้
All square in a matter of moments.
ไม่เอาอ่ะ โอ้
Yeah, and analysis of the goal should take you back to watch.
ไม่ไหว ว่ะฟันได อ่ะ ก็คือเคลียร์ก็จบแล้วเป้าฟันได
No space, no problem.
โอ้แม่งโคตรเอ๋ออ่ะ
You just cannot stop him.
คือมันไม่ ได้เอ๋อแค่เกมนี้ไงไม่ ได้เอ๋อแค่คลิปนี้มันเอ๋อมาทุก
Well, he had to deal with an awful lot of unwanted attention, but his tenacity won the day.
คลิปอ่ะฟันไดอ่ะ โอ้แม่งอุตส่าห์นำเร็วแล้วโดนก่อนเลยนี่
Chonburi grab the equaliser and we're all square.
เอา อันนี้ เอ้ ยเอ้ยสไลด์
Well, they just couldn't have responded any better, Peter. Yeah, there's the old cliche about how teams can lose focus after scoring,
มันไม่ร้อนสักวันได้ไหมวะ เล่น เกมนี้ไม่เข้าใจว่ะ
but you still have to take your chances. Brilliant.
ทำไมมันต้องทำแบบ ให้คนหัวร้อนด้วยนี่
And here's Mohamed Salah.
เตะไปฮาตาเตะ เกิดมาเตะแล้วแหวกมาสอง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 ไม่ทันไม่ทันโอ้ไม่ทันไม่ทันแล้วจู
Great defending, strong and determined.
ย สุดท้ายจับบอลยาวเกิน เราจะสวน
Well played. That has snuffed out the danger.
เอาแล้วเตะ ใส่กันเอง เตะกันเองโตโมริ ฮาตาเตะครับโอ้โหสายลง
Robertson.
สายลงโอ้โหดูการจ่ายบอลการจ่ายบอล
Very nearly half an hour gone here.
skill through passing ทำงาน
Still very early doors, but it is a closely contested affair.
แล้วจะไงเนมาโอ้ย จ่ายโคตรสวยตามช่องอ่ะ เฮ้ย
Well, the crowd clearly like what they just saw.
ของ แท้ว่ะ
Some real no-nonsense defending.
ฮาตาเตะของแท้ของแท้ มา ให้ มา
And here's Van Basten.
เฮ้ย เอาเรื่องนะครับเอาเรื่องนะครับ
Mohamed Salah.
จ่ายบอลก็ดี
Defenders on the back foot.
อูจ่ายตามช่องฉลาดจัด
De Bruyne.
สวย ไปอีกที
And the counter is on.
ฮาตาเตะเล่นก่อนครับสั้นๆโอ้โหล็อบโบจ่ายไม่ผ่าน สวยแล้ว ไง
It's Salah. Kane.
สวยละ อู้
Well seen.
โตนาลี่โอ้โหช่วยชีวิต
Saw that coming.
ขอบคุณโตนาลี่ รถแทงมาโอเคล็อบโบดักได้ครับให้มา
Chance to break.
นี่มาจะ
No, he wasn't being taken in by that trickery.
ไม่ผ่านลูดิ เกอร์ว่าจะ double touch หนีเฉยๆฟาวไป
And here's Kane.
โอ้
Oh, he's going to be pulled back for that one.
โอเคโอเคโอเค
Perhaps before half-time.
ทรงดีจัดเลย
De Bruyne!
เดอะบอย
It's loose and there's a race for the ball.
ฮาตาเตะ เจอแฮร์รี่เคน
To cut it out.
ผมไม่สู้ อยู่แล้ว โอเค เคลียร์ไปก่อนจะหมดเวลาแล้ว
Kane.
เอ้ยโอ้ย
Oh, that is rather wayward.
จ่ายขึ้นหน้าทีไรแม่งกูจังหวะสองไม่เคยได้สักที เอาใหม่ดิ โอเคครับมา ฮาตาเตะมาลองบอลโอเคครึ่งแรกก็ดีนะ
Robertson. First 45 minutes are up.
ก็ยิงได้ ด้วยอ่ะคือแบบ
Well, it has been an even contest, as the scoreline suggests, and it has been more than decent to watch.
หาช่องได้นะครับอะไรต่างๆได้เลย แหละ นะจ่ายบอล ดีด้วย
A few moments later.
โอ้หลังจากครึ่งแรกนี่ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเลยนะจากฮาตาเตะนะครับ
The score 1-1. Second period then underway.
นะครับ
Changes made by neither side, from what we understand.
วิ่งไม่ถึงบอลสัตว์ เอ้ยกูอวยแป๊บเดียว อวยแป๊บเดียวคือแบบ ไม่ได้เลย เออเออเออ
Oh, it's a promising build-up, this.
ตามช่อง มา
Plenty of really nice passing.
ดีดัก ได้
Well, it didn't look good for a while, but that was brave defending, and they got away with it.
ไปครับ ลอโป้ ให้มานี่มา หาตาเตะอยู่ด้านหน้าขอมาแล้วครับผมหาตา เตะ
You know, it was an intervention that had to be made.
เรโอ เรโอโอ้จับยาวเกินพี่จับยาว เกินโอ้โห
Serious trouble lay in store.
มึงจับบอลยาวจังวะ
Floated up and over. Press is doing its job and possession has been lost.
สวย หาตาเตะให้มา นี่มาครับ
Movement creates more options, and that was really sharply done.
คืนเข้าไป หาตาเตะ โอ้
Oh, the ball's run loose here.
เอาใหม่ดิ ปันโอ้โค้ง อู้ชนเสาเชี่ยอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเอ้ยอุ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 ้ยปั่นชนเสาปั่นดีอยู่นะ
Big chance, corner.
อุ้ยปั่นก็ดีเลยเนี่ย เฮ้ยทำจริง อุ้ยปั่นก็ดีว่ะ คือปกติอะถ้า โอ้โหด้วยมันมี long range curler ไง อูแต่ถ้าเข้านะถ้าเข้านะอวยสุดกว่านี้นะถ้าเข้านะ ถ้าเข้าอวยสุดกว่านี้นะบอกไว้ก่อนนะแล้วเปิดมาเบลลิงแฮมโคก
Massive leap! And he should Done better. Sorted out.
เอนโซ สวย
Well intercepted, and it certainly needed to be.
เฮ้ยไปครับฮาตาเตะโอ้ยเห็นแล้วเห็นอีกแล้วเนมา
Spread out to the left.
สับหลอกลูดิเกอร์ไม่
Oh, facing up to his adversary, this is a formidable matchup.
ผ่านแต่ว่าฮาตาเตะดักได้ ฮาตาเตะกระชากหนีมาครับ ดับบรรทัดหนีมาอีก แหมอวยเต็มที่อวยเต็มที่
Mohamed Salah. Well, they can break here.
กระแทกไปก่อนโตโมลี่
Tomori is the guilty party there.
ตัดฟา ไว้ตัดฟาไว้ จะไปไหน มิด อุ้ยแล้วทำชิงสวยมาก
Kane receives it in a good position here.
แฮร์รี่ เคน โอ้ฟาวอีก แล้ว
Certainly caught him there. It's a free kick.
Well, it was deliberate, it was cynical, and
ฟาวบ่อยจัง อะ
I have to understand the frustration of not being denied a clear opportunity, but it had to be done.
จะไม่ทีม เราหัวรุนแรงอย่าง นี้ ทีมเราหัวรุนแรงจัง เลยนี่
Not too many have the power
โอ้แล้วจังหวะ
or indeed the accuracy.
นี้เดอะบอยวิ่งมาสาบลูกนี้อู้ข้ามคานไปแค่ติ๋วเดียว
That was travelling.
ของแท้เขาเลยของแท้เขาแน่มึงแล้วมีการปรับเทคนิคว่ะของแท้ มาครับ
Alexander Arnold.
เทนจ่ายไปเบลลิงแฮม
Can he get away here?
อุ้ยออกช้าเหลือเกิน skill
And it's Kane.
ไปก่อน ไปก่อน มึงยังดักได้อีกเหรอ
Nice interception. His positioning was spot on.
ฮาตาเตะโอ้โหแล้วดูจ่ายอู้ จ่ายเป็นหลุดอ่ะ
Now the counter. Gets away from his opponents.
คือจ่ายเป็นหลุดอ่ะ เฮ้ยสวยมาที่ตรงนี้ฮาตาเตะเติมมาเข้าขวายิงโกล
But it goes.
ฮาตาเตะ อุ้ยเมื่อกี้ เติมมาคือแทงให้เลย
What about that, Jim David? Well, look, he moves and manufactures in unique fashion.
เมื่อกี้ผมเห็น มันเติมมาผมแทงให้เลย
This guy is sheer class.
อย่าลู่คนโหด อู้หาช่องดีจัด
And he's done it again. He's got his second.
เฮ้ยไม่ได้อวยนะเนี่ยคือไม่ได้อวยนะผมเห็นมันหาช่องผมก็เลยแทงให้แล้วจ่ายลูกนี้ โอ้จ่ายลูกอีกแล้วจ่ายมาเนมาทีไรไม่
So we have a breakthrough.
หลุดทุกทีเลย
Now how will things develop from here?
ฮาตาเตะ
Oh, it was a long time coming, but I think it's fully merited.
เฮ้ย เฮ้ย ขอ เถอะลูกนี้โอ้ยจะ
They staff extremely well.
สวยอยู่แล้วกะอวยเต็มที่เลยสัตว์
And he nearly went all the way.
Well, we can't question the quality of the run.
โอ้โหถ้าเมื่อกี้ถ้า ไม่ติดบล็อกนี่ผมว่าน่าจะเข้าว่ะ
He'll have to answer for the rest.
ของแท้ของแท้
Have their second corner now.
โอ้เลโอฮาตาเตะครับผม3ดาวนะแลกได้ที่แพ็คนี่ไงเลย End Season MVP ไง
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
แลกได้ที่แพ็ค ไอ End Season MVP อ่ะ3ดาวเท่านั้นเองอ่ะเหรียญ3ดาวอ่ะหาง่ายจะตาย
Hernandez. Dembele looking to get on the end of this.
มาฮะ อุสมัน เดเบเล่ปาดเข้ามาตรงกลางโอ้โหโล่งแฮร์รี่เคนโอ้โตมรี่ดักได้
And here's Kane. It's direct here. Looking to break out here.
แล้วซาร่า
Well read, nice interception.
ซาร่าแม่ง ขี้กากที่หาย
Forward and quickly so.
ไม่เป็นไรโตเนลี่ให้ไปก่อนเนมาหลุดมาแล้วครับผมลูกนี้
Ball into space.
เนมาหลุดมา
He is through here.
เจอกับลูเบนดิอาร์ตแล้วเนมาให้มาตรงนี้ฟานบัตเทน3-1แล้วครับโอ้ไม่เกี่ยวกับฮาตาเตะเลยลูกนี้
Neymar. A two-goal
โอ้ โอ้แต่ฮาตาเตะแม่งเล่นดีเกินคาดว่ะครับผม
Efficiency of movement and certainty of outcome.
ฮาตาเตะเล่นดีเกินคาด
Van Basten really can't believe his luck.
จริงครับ โอเค อย่ารู้ฮาตาเตะว่ะ
A decent win via a very competent performance without.
เรโอ ฮาตาเตะครับญี่ปุ่นอันตรายครับผม ถือว่าเป็น3ดาวที่โหดอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมถือว่าเป็น3ดาวที่โหดอีกตัวหนึ่งเลยสำหรับเรโอฮาตาเตะนะครับใครที่อยากเล่นก็ลองไปแลกมาเล่นได้นะ สำหรับผมก็คือถ้าตัดเป็นคะแนนเนี่ยผมให้คือบวกกับดาวที่มันน้อยด้วยเนี่ย3ดาวผมให้8เต็ม10นะ ผมให้8เต็ม10เลยนะครับจุดเด่นเลยคือ1อ่ะการหาช่องดูดิอ่ะ การหาช่องนี้นะครับมี double touch มี long range curler พวก skill อย่างเงี้ยคือพอไปเล่นจริงแล้ว double touch ออกเร็วออกใช้ได้นะครับไม่ได้ถือว่าเร็วมากแต่ว่าก็ออกแบบพอดีพอดีอ่ะไม่ได้แบบออกช้าเกินไปออกนี่คือเรากดไปปุ๊บเนี่ยมันทำให้เลยอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าปฏิกิริยานั่นแหละคือได้อยู่นะก็ผิวพอสมควรนะครับผิวพอสมควรแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่เด่นๆเลยเนี่ยของฮาตาเตะนะครับคือการจ่ายบอล การแทงทะลุช่องนี่คือโอ้โหแม่งสุดจัดเลยอ่ะฮาตาเตะอ่ะ คือแบบจ่าย จะสังเกตได้ว่าผม จ่ายทะลุช่องให้เนมาทีไรนี่คือหลุดทุกทีเลยนะครับ แล้วจ่ายดีด้วยนะคือเนมาพร้อมเล่นเลยอ่ะ สุดยอดนะสำหรับเรโอฮาตาเตะ นะฮะ ไปแลกมาเล่นกันได้ไม่เชื่อลองดูนะครับจารย์บูมZoomนักเตะครับผม นะคลิปนี้ไปแล้วนะครับโอ้โหทิ้งท้ายตรงนี้ละกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับช่อง The Boom Channel นะครับผมวันนี้ไปแล้วครับผมขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบครับผม <laughs> สวัสดีครับ อย่าฮาตาเตะ